สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้อีแหล่ดึงออกมาหาของกินนะครับพี่น้อง อันนี้ลักถ่ายเด้บ่รู้โตเดะนี่
อ่ะ ถ่ายตอนไหนเนี่ย สวัสดีค่ะ
<laughs> ถ่ายแต่โดนแล้ว
นึกว่าคุยกับใคร
ก็จักแหล้วสายเข้าอะไรมันคืออะไร
มันคือองุ่นเคียว มันคือเยลลี่ข้างใน
บ้านฉันเอิ้นลูกน้ำ
มันคือเยลลี่ข้างในแบบ เคยกินไหมแบบเอามาจิ้มแล้วก็แบบ
เจาะ
มันจะเป็นมูล
แตกปั๊วะออก
อยากกินส้มอ่ะ
ก็ซื้อไปแล้วดิ ไปกินดิล่ะ นักช็อปตัวยง
ห้าบาท
อยากกินไข่ต้ม เขาห้าม
ต่อย
มื้อนี้ว่าสิไหว้ครูเดะนี่ วันที่สิบหกมกราวันไหว้ เอ้อ วัน วันครูบ่แม่นวันไหว้ครู อิหยัง อะไร ไม่ท้องเสีย หยุด อย่าเข้าไปดงนั่นเด็ดขาด
อยากได้กางเกง
เยอะแล้ว
พอตัวเดียว
ไม่ เยอะแล้ว
มันไม่มีแล้ว
มี
กางเกงขายาวมีแต่กางเกงสั้นๆนะ
ก็ใส่ขาสั้นไป
ตัวเดียว อันนี้มันกระโปรง
ก็ช่าง โอ๊ย ไหนตัวไหนที่บอกไม่สั้น
นี่ไงกางเกงขาสั้น
ไหนบอกว่ามันมีแต่ขาสั้นไม่มีขายาว
ฉันบอกว่าขายาวอ่ะมีแล้ว
แล้วจะใส่ทำไมขาสั้น
เวลานอนไงจะให้ใส่ขายาวนอนเหรอ
ใส่กางเกงในอะนอนน่ะ
ร้อน ไซส์อะไรอ่ะ
เสื้อผ้าฉันมีอยู่ห้าหกชุดหนึ่ง กูว่าได้ติดลิขสิทธิ์แท้ว่ะ <laughs> เปิดก็เปิดคักเปิดแหน่เพลง เปิดอยู่เบิดมื้อเบิดวัน
ดังมาก
นอนก็บ่ได้นอน
จะบอกว่าตอนเขาเปิดเพลงฉันสะดุ้งตื่นทีนี้ โอ้ยเอาหูปิดงี้เลยแล้วก็นอนไม่ได้ค่ะ
แม่น
นอนไม่หลับแล้วก็เลยแบบไปนอน ไปนอนหลังรถบัส
เริ่มสิบ่มักแล้วเดะไอ้พวกร้านเด้งดึ๋งพวก อั่น สไลเดอร์นี่ แล้วนะครับพี่น้อง สรุปแล้วมันสิจบอยู่ตัวเดียวบ่น้อ โอ้ ตัวเดียวอีหลี เลิศ ข้าวโพดต้ม แต่ว่าอยากกินมันปิ้ง บ่เห็นมันปิ้งนะครับ จักมันปิ้งอยู่ทางใดเขาได้ขายบ่ เม็ดบักมี่คั่วนะครับทางพู้น
วันนี้จะบอกว่าร้านค้าเยอะ
ฮะ ร้านค้าเยอะจริง ๆ ข้างหน้าบ่มีหยังแล้ว เบิดแล้ว เฮ้ย อันนี้กล้วยทอดหาดใหญ่
ปะ
บ่มีหยังแล้ว ยังมีข้างหลังอีกเดะ
ก็ไปข้างหลังไง
ไกลลิบลิ่วเลย
หนูอยากกินน่ะ
ฮะ
กล่องเดียวได้ไหมนะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ห้องน้ำไกลด้วย
อิหยัง อิหยังเจ๊บอล
มันหายไป
อิหยัง
เนี่ย
อะไร
ทำให้ใหม่หน่อยนะ
อะไรหายไป
เดี๋ยวทำให้ใหม่แป๊บนึงไปซื้อของก่อน
โอ๊ย โอเค เดี๋ยวไปจัดการให้
มันหายไป
พู้นย่างนำไปพู้นแล้ว
ซื้อน้ำก่อน
น้ำ กินน้ำเปล่า น้ำนี้อ้วน
ซื้อให้ไอแต้ม
กะช่างบอกมันว่าอ้วน
เอาลำไยสองแก้ว
ทำไมสอง
เอ๊ะนิดเดียวเองมันไม่อ้วนหรอก
เหรอ เหรอ
ไม่อ้วนหรอก
ชุดนั่นดึงแล้วดึงอีก ดึงจนว่าสิแตกโป๊ะ เวลาใส่ก็คือกับข้าวต้มมัด
ชุดขาด
นั่นล่ะ
เห็นสายนี้ไหม ชุดใหม่อ่ะ
อา
ขาด ดังปุ๊ดเลยอ่ะ เมื่อคืนอ่ะ แล้วมันก็ขาดเลย
สมน้ำหน้ามัน อ้วน กินหลาย
ไม่ได้อ้วน
จักหน่อยมันสิไข่อึงลึง
ใช่ปะ
ว้าว บุฟเฟ่ต์ไข่มุกด้วยแหละ
เท่าไหร่คะ
หลายมื้อหลายวันแล้วนะครับบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเมื่อยเพลียอีหลี เล่นอีสานนี่เพลียคักเดะพี่น้องเล่นสอดแจ้ง ถ้าลง กทม. มันเสร็จเที่ยงคืนมันยังพอมีเวลาพักผ่อนเดะ <chuckles> นะครับ ก็วันที่ยี่สิบสี่นะครับ ลง กทม. แถวพู้นล่ะปทุมธานีนะครับ ชานมไต้หวัน
อายุเจอละ
เจอแล้วอิหยัง โอ้ยเนาะ
ซื้อไปให้พ่อหลอด เรามักกินแน่เด้น่ะ
เออ รู้อยู่ ป๊าด เส้นทางอีกยาวไกล ย่างแค่แถบนี้พอเด้อ มันไกลโพด
เออแสบตา
อยากกินอยากกินไข่ต้ม คือขัดใจแท้วะ โน บ่ต้องอยากกินแล้ว มันพอไปแล้วเดะเนี่ย มันควรพอแล้วนะนี่ <chuckles> <chuckles> สวัสดีครับ
ครับสวัสดีลูก สวัสดีค่ะ
กำลังถ่ายคลิปพอดีเลยครับแม่ <chuckles> เจอกันพอดีเลยนะครับ อันนี้แม่ เอฟ ซี นะครับ ฮะ อิหยัง นะครับ พ่อเก็บ <chuckles>
อุ้ยได้
พอแล้วเยอะแล้ว เอ้าเลยเลยทางเข้ามาแล้ว มาไม่พอแล้ว มันเยอะแล้ว
มันเยอะตรงไหนเนี่ย
มันหลายแล้ว มันคือเยอะ เข้าใจไหม
เป็นน้ำฝนจ้า
ไปเมื่อหลังฮ้าน อ้าว เร็ว มันเลยไอ้เวลาแล้วเนี่ย
เลยเวลาตรงไหนเบิ่งเบิ่งท้องฟ้าค่ะ
ฮะ ทำไม ท้องฟ้าก็มืดตึ๊ดตื๋อเดะ โอเค ปิดคลิปลากอีแหล่เข้าหลังฮ้าน <laughs> โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ <chuckles>